เนื้อหมักสามรสแล้วก็ เห็ดหูหนูดำ
พริก
พริกชี้ฟ้าแล้วก็หอมใหญ่
ชี้ฟ้า
แล้วก็พระเอกนี่ก็คือขิงซอยนะคะซึ่งแล้วก็มี
กระเทียมสับ
กระเทียมสับไว้ตั้งไว้แล้วนะเพราะว่าจะได้ร่นเวลา ไว้
ต้นหอม
แล้วก็อันนี้เป็นต้นหอมกับ
ขึ้นฉ่าย
ขึ้นฉ่ายนะคะโอเคเดี๋ยวกันแกะแมสก่อนแป๊บนึงเนาะ ใส่เนื้อไปก่อนเลยเพราะว่านี่ ใส่ เนื้อตั้งไว้เลยแล้วก็รอให้ น้ำเขาปกติน้ำในเนื้อเนี่ยจะออกอยู่แล้วโดยธรรมชาติเนาะโดยปกติแต่ว่าอันเนี้ยมันจะมีเครื่องปรุงมีอะไรแล้วนี่ตอนนี้แบบพอควันขึ้นใช่ไหมกลิ่นก็จะหอมฟุ้งเลยนะคะมาถึงตรงนี้
น้ำมันแห้งก่อน
ต้องรอให้น้ำแห้งก่อนค่ะ เมนูผัดขิงง่ายๆน้ำก็รอใส่น้ำมันนะคะใส่น้ำมันตามที่เราชอบเลย หลังจากนั้นเราก็จะใส่ ซูมตรงนี้เลยค่ะซูมอย่างนี้ ทำไมทำอย่างนี้ทำอย่างนี้เลยเดี๋ยว นี่จะได้เห็น
อืม
ใส่กระเทียมก่อนนะ ใส่อันนี้ก่อนโค้ชบอกเห็ด ไม่หรอก ได้ยัง ผัดไปสักพักหนึ่งนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็ใส่หอมก่อนนะคะ หอมใหญ่นะคะ ไม่หั่นกลางให้มันแตก ก็ พัดตรง ตอนนี้เราก็มาใส่พระเอกอีกต่อนะขิงนะคะ
ชอบเยอะใส่เยอะ
อันนี้แล้วแต่ความชอบเนาะใส่ได้ยัง ใส่หมด เดี๋ยวมันจะหดนะทุกคนเราใส่หมด
กระทะไหม้ไม่ได้ไหม้เพราะเนื้อไหม้เพราะร้อน
ไม่เพราะเราไม่ทันดูนะคะหมดแต่ present สินค้า โอเค เสร็จอันนี้คือพอได้แล้วเนาะอย่าให้เขาเหี่ยวเกินไปเดี๋ยวจะไม่อร่อยแล้วก็ใส่ ฟ้านะคะ แล้วก็มีคือใส่แล้วก็ปิด
ใส่แล้วก็คลุก
ใส่แล้วก็คลุกนะคะโอ้มีโค้ชสอนนะคะอีก1
แป๊บเดียว
เดือนน่าจะแบบ เก่งแล้วก็ ไปเปิดครัวของตัวเองได้ค่ะนี่ กำลังเรียนเพื่อที่จะ ปิดไฟก่อนนะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะนั้นให้ดูค่ะ ทำเลยแล้วน่ากินมากเลยเดี๋ยวเราจะจัดใส่จานแล้วก็ถ่ายรูปนะคะ